สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู ipo หุ้นนะครับ อีกบริษัทหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทยแล้วนะครับ นั่นก็คือบริษัทตาชำนิจำกัดมหาชน หรือหุ้น CEYE นะครับ จะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับบริษัทตาชำนิจำกัดมหาชน ซึ่งมีตัวย่อหุ้นก็คือ CEYE นะครับ ก็เป็นบริษัทที่จะเข้ามาเทรดในตลาด เอ็ม เอ ไอ ก็ถือว่าเป็นบริษัทขนาดเล็กนั่นเองนะครับ ซึ่งช่วงเวลาการ ipo เนี่ยก็ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเขามีการเสนอขาย ipo ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ในราคาเสนอขาย ipo ก็คือ สามบาท แปดสิบหก สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ส่วนราคาพาของตัวบริษัทก็คือ ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะ สำหรับวันที่จะเข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทยวันแรกนะครับ ตามรายละเอียดตรงนี้ก็คือวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ก็จะเข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทยของเรา สำหรับธุรกิจของบริษัทตาชำนิจำกัดมหาชน ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการให้บริการผลิตภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหวสำหรับสื่อโฆษณา รายได้ส่วนใหญ่ของตัวบริษัทก็จะมาจากในส่วนของการให้บริการผลิตภาพนิ่ง ซึ่งในงบปี หกสี่ นะครับ ก็มีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากการดำเนินงานทั้งหมดนะครับ ในงบปี หกสี่ รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของรายได้จากการให้บริการผลิตภาพเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งมีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีในส่วนของการให้บริการตกแต่งภาพด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะครับ ตัวบริษัทก็มีในส่วนของธุรกิจให้เช่าสตูดิโอ แล้วก็การบริหารสื่อออนไลน์นะครับ ธุรกิจสื่อออนไลน์ ซึ่งสัดส่วนรายได้รวมกันแล้วอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ลูกค้าของตัวบริษัทนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภท ประเภทแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มลูกค้าเอเจนซี่โฆษณา ซึ่งเอเจนซี่โฆษณานะครับ ก็เหมือนเป็นตัวกลางที่ไปรับงานมาจากเจ้าของผลิตภัณฑ์ เจ้าของบริษัทที่เขาต้องการจะทำโฆษณา นะครับ แล้วก็มีการมาวางแผนออกแบบโฆษณาว่ามันควรจะเป็นไปในทิศทางประมาณไหนอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ถึงมีการติดต่อมาทางบริษัทตาชำนิจำกัดมหาชน เพื่อเข้ามาใช้บริการในการผลิตผลงานขึ้นมานะครับ ก็เรียกได้ว่าคือมีหน้าที่ถ่ายทำตัดต่อหรืออะไรพวกนี้อย่างเดียวนะครับ ในส่วนของไอเดียหรือแนวคิดเนี่ย ทางเอเจนซี่เขาจะมีการออกแบบแล้วก็วางแผนออกมาอีกทีนึงนะครับ กลุ่มที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มลูกค้าที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ ที่เขาเข้ามาจ้างเองเลยนะครับ ก็คือไม่ได้ผ่านตัวกลางหรือเอเจนซี่ซึ่งในส่วนของลูกค้าที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เลยนะครับ มาจ้างเองเนี่ยมันจะมีแบ่งย่อยออกมาเป็นสองกลุ่มเล็กๆนะครับ กลุ่มแรกก็คือเขามีคอนเซปต์มีการออกแบบวางแผนในการทำโฆษณามาแล้ว กับกลุ่มที่สองนะครับก็คือไม่ได้มีการวางแผนหรือไม่ได้มีไอเดียในการทำโฆษณานะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้บริการกับทางบริษัทตาชำนิจำกัดมหาชนได้นะครับ เพราะว่าทางบริษัทก็มีบริการในเรื่องของการออกแบบ การวางไอเดียในการทำโฆษณาให้ด้วยนั่นเอง ในส่วนของความเสี่ยงของตัวบริษัทนะครับ เท่าที่ผมดูในรายละเอียด ก็พบว่ามันจะมีความเสี่ยงในเรื่องของคู่แข่งนะครับ ในกลุ่มธุรกิจของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะอยู่พอสมควรนะครับ อย่างต่อมาก็จะเป็นเรื่องของบุคลากร ซึ่งมันก็จะต้องเป็นบุคลากรที่มีความสามารถมีความชำนาญเฉพาะทางในด้านนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอหรือตัดต่ออะไรพวกนี้นะครับ อาจจะมีบุคลากรไม่เพียงพอหรือบุคลากรมีการลาออกอะไรพวกนี้ มันก็น่าจะส่งผลกระทบในเรื่องของงานของเขานะครับ แล้วก็ความเสี่ยงอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับกับตัวบริษัทของเขา ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของผลประกอบการที่เกิดขึ้นในงบปี หกสอง ถึงปี หกสี่ นะครับเราก็จะพบว่ารายได้รวมของตัวบริษัทนะครับในงบปี หกสอง ก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท พอมาในปี หกสาม นะครับรายได้ก็ลดลงมาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบสองจุดศูนย์หก ล้านบาท ซึ่งพอมาในปี หกสี่ นะครับรายได้ก็เริ่มที่จะฟื้นตัวขึ้นมานะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท ซึ่งเหตุผลนะครับที่รายได้ของตัวบริษัทนั้น ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับก็เกิดจากในส่วนของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับทำให้ลูกค้าก็มีการแคนเซิลงานบ้างนะครับงานเข้ามาน้อยบ้างนะครับการออกไปถ่ายทำนอกสถานที่ก็ทำได้ค่อนข้างลำบากก็เลยทำให้ในช่วงที่ผ่านมานะครับรายได้ของตัวบริษัทก็เลยลดลงนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของกำไรที่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะพบว่าในปี หกสอง เนี่ยตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดจุดห้าเจ็ด ล้านบาท ซึ่งพอมาในปี หกสาม นะครับด้วยความที่รายได้ลดลงนะครับการแพร่ระบาดอะไรพวกนี้การทำงานมันก็ค่อนข้างที่จะยากขึ้นนะครับก็ส่งผลทำให้กำไรสุทธิของตัวบริษัทนั้นลดลงมาอยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์เก้า ล้านบาท แล้วก็มาในปี หกสี่ นะครับกำไรสุทธิของตัวบริษัทก็ฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่ห้า ล้านบาท ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทนะครับ ในงบปี หกสี่ เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบสี่จุดห้าเก้า ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดจุดแปดแปด ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า ดี อี นะครับ ค่า ดี อี จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง เท่า ก็ถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับหนี้เอาไว้ค่อนข้างต่ำนะครับ ถ้าเราดูจากในส่วนของค่า ดี อี ที่เกิดขึ้น ในส่วนของจำนวนหุ้นที่เสนอขาย ipo ในครั้งนี้นะครับ ก็คือจำนวน เจ็ดสิบ ล้านหุ้น หรือคิดเป็น ยี่สิบห้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมดหลังจากที่ ipo แล้วนะครับ ซึ่งจำนวนหุ้นทั้งหมดหลังจากที่ ipo แล้วก็จะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านหุ้น โดยที่วัตถุประสงค์ในการ ipo ในครั้งนี้นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน สาม ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือนำเงินไปลงทุนในโครงการในอนาคตนะครับ ซึ่งก็จะใช้เงินลงทุนประมาณ หกสิบ ล้านบาทนะครับ ก็จะมีในส่วนของโครงการก่อสร้างอาคารสำนักงานแห่งใหม่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโครงการลงทุนในส่วนของอุปกรณ์การผลิต ต่อมานะครับ ก็จะนำเงินไปชำระเงินกู้ยืมสถาบันนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท แล้วก็เงินส่วนที่เหลือนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเนี่ย ก็จะเป็นเงินทุนหมุนเวียนภายในบริษัทนั่นเอง ซึ่งราคาที่เขาเสนอขาย ipo ไปนะครับ ในรอบที่ผ่านมา ก็คือ สามบาทแปดสิบหก สตางค์ต่อหุ้น ถ้าเราเอาราคา ipo ก็คือ สามบาทแปดสิบหก สตางค์ต่อหุ้น ไปหารกับกำไรต่อหุ้นในงบปี หกสี่ เราก็จะพบว่าค่า พี อี นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดหกสาม เท่า ก็ถือว่าค่า พี อี ก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปเทียบกับหุ้นในกลุ่มสื่อ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันอยู่พอสมควรนะครับ เพียงแต่ว่ากลุ่มสื่อที่ผมไปดูเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะครอบคลุมกว่านะครับ เขามีทั้งผลิตสื่อออนไลน์ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของช่องทางในการกระจายสื่ออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของทางบริษัทตาชำนิจำกัดมหาชนเนี่ย รู้สึกว่าจะเหมือนเป็นการผลิตให้กับลูกค้าอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ แต่เหมือนจะมีในเรื่องของการบริหารสื่อออนไลน์ด้วยนะ มีการทำในส่วนของโฆษณาออนไลน์ด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้คือก็ยังไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นใครที่สนใจหุ้นตัวนี้ก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมดูแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ ให้เพื่อนๆลองเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับหุ้นที่เข้ามา ipo ใหม่ๆนะครับ ก็ดูดีๆแล้วกันนะ บางทีวอลลุ่มมันเข้ามาเยอะนะครับ แรงเก็งกำไรมันก็น่าจะเยอะด้วยอะไรประมาณนี้ ก็ดูตรงนี้ด้วยแล้วกันนะ